ณโอกาสนี้ครับเชิญครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
บำนาญอำเภอชัยบาดาลที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่8ครับ
คุณครูทุกท่านที่จะให้ความสำคัญในการประสิทธิ์ประสาทความรู้และถ่ายทอด เรื่องราวต่างๆ สหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนจังหวัดลพบุรีเรานี้ เริ่มต้นเมื่อประมาณปีไม้ เริ่มแรกๆก็ไม่มีความรู้ปีไม้
ประจำเดือน ของข้าราชการครูบำนาญครั้งที่8นะสอบถามแล้วก็ขอเลื่อนมาเป็นวันเสาร์พวกเราสมาชิกก่อนส่วนรายละเอียดของการประชุมนั้นขออนุญาต ต่อท้าย กับท่านที่ได้
มีโอกาส เดินทางไปต่างประเทศ และผมได้มีโอกาสเป็น ถ้าท่านมีไป ก็ได้ครูนี่แหละครับ นั้น โอ้ได้จบป.7 ดีใจกับไปเรียนมสทต่อเอาอากาศที่เสียไปจึงเป็นที่มาของคำว่าน้อย สวนป่าก็ได้รับแรง กับผมปรีชากิรัตนการ จากสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนจังหวัดลพบุรี อดีตประธานปัจจุบันทำหน้าที่ใน ต้นไม้เนี่ยกว่าจะเติบโตขึ้นมา ต้องใช้เวลาและ
อังสนา สน
แต่ก็ขออวยพรให้โชคดี ในวันที่1แล้วก็ตลอด ของชมรมพวกเราด้วยตลอดไป
ของรักฝักใฝ่ ใจทุกวัน To you. Happy birthday to you.